นะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
ตติยัมปิมะยังภันเต
ตติยัมปิมะยังภันเต
วิสุงวิสุง
วิสุงวิสุง
รักขณถายะ
รักขณถายะ
ติสรเนนะสห
ติสรเนนะสห
ปัญจศีลานิยาจามะ
ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉา
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธัง
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมัง
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณัง
ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธัง
ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณัง
ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉา
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทัง
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขยันเต
สาธุ
สีเลนะโภคสัมภาทา
สาธุ
สีเลนิพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุ
กล่าวคำขอขมาพร้อมกันเลย
ขอขมานะคะว่าตามนะคะ
ยกอันนี้
พร้อมแล้ว
ยกพานก่อนยกพานไหม
ขอกล่าวก่อน กล่าวก่อน ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอขมากรรม
ขอขมากรรม
ที่ได้กระทำผิด
ที่ได้กระทำผิด
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ต่อพระพุทธเจ้า
ต่อพระพุทธเจ้า
พระธรรมและพระสงฆ์
พระธรรมและพระสงฆ์
พระอาจารย์
พระอาจารย์
ท่านพ่อกฤษมหามุนี
ท่านพ่อกิจมหามุนี
ศรีวิไลสัจธรรม
ศรีวิไลสัจธรรม
พระโพธิสัตว์เจ้า
พระโพธิสัตว์เจ้า
มหาเทพยดาเจ้า
มหาเทพดาเจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกๆพระองค์
บิดามารดา
บิดามารดา
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
เจ้าที่เจ้าทาง
เจ้าที่เจ้าทาง
ณสถานที่แห่งนี้
ณสถานที่แห่งนี้
วิญญาณทั้งหลาย
วิญญาณทั้งหลาย
เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เพื่อนมนุษย์
เพื่อนมนุษย์
ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำผิด
ที่ข้าพเจ้าได้เคยกระทำผิด
ประมาทพลาดพลั้ง
ประมาทพลาดพลั้ง
ก่อกรรมทำเข็ญ
ก่อกรรมทำเหตุ
มาทุกภพทุกชาติ
มาทุกภพทุกชาติ
จนถึงปัจจุบัน
จนถึงปัจจุบัน
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศถวายผลบุญ
ขออุทิศถวายผลบุญ
ที่ได้ถวายทาน
ที่ได้ถวายทาน
รักษาศีล
รักษาศีล
บำเพ็ญ
บำเพ็ญ
ปฏิบัติธรรมมา
ปฏิบัติธรรมมา
และดอกไม้ธูปเทียน
และดอกไม้ธูปเทียน
แด่ท่านทั้งหลาย
แด่ท่านทั้งหลาย
ขอได้โปรด
ขอได้โปรด
ยกโทษอโหสิกรรม
ยกโทษอโหสิกรรม
ที่มีต่อตัวข้าพเจ้า
ที่มีต่อตัวข้าพเจ้า
ขอให้หมดเวร
ขอให้หมดเวร
หมดกรรม
หมดกรรม
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปด้วยเทอญ
สาธุสาธุสาธุ
ตอนที่ยกพานถวายหลวงพ่อแม่ อธิษฐานในใจของแม่ด้วยนะว่าเรื่องของแม่เป็นเรื่องอะไร
วางไว้
ยกกลับยกมือด้วยกันอ่ะ อ่ะ
สาธุอ่า
ยกกลับอ่ะเข้ามาเลยค่ะ อธิษฐานเอานะ
สาธุสาธุสาธุอ้าว
ยกกลับ ยกกลับยกกลับแม่ถวายเข้าไปลึกๆหน่อยพ่อจะได้ไม่ต้องเอื้อม พ่อเข้ามาจะได้ไม่ จะได้ทำตาม
อ่าหมดเวรหมดกรรมสาธุสาธุสาธุอ่าไปได้
ยกกลับ ไม่เป็นไรพ่อ บอกขอ แม่อุ้มพ่อ
สาธุสาธุสาธุไปได้
ให้ให้บนผ้าบนผ้าออก สาธุถอยได้พ่อ ออกไปทางขวาออกขวา ที่ตรงนี้
สาธุสาธุสาธุไปได้
สาธุ แม่เสร็จยัง
อันพานมากนี่ถวายอยู่บ่ ไม่รู้เนาะเดินทาง
สาธุสาธุสาธุเอาไปได้
เอามาเอามาเอามา
สาธุ
อ๋อสอง
สาธุสาธุอาไปได้
กวดน้ำ
ขอเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย ความผิดใดๆก็ตามที่ได้กระทำไปในอดีตก็ขอให้ เป็นยุติโมฆะเป็นอโหสิกรรมตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปมีแต่ความผาสุกความเจริญด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญ ยะถาวาลิวหาปุระปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปเต อิชิตังปะจิตังตุมหังคิปสเมวะสมิชตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามานีโชติระโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินาศตุมาเตภวัน วันตาลายโยสุขีทีคายุโกภาวะอภิวาทนาสิลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลัง เรียบร้อยแล้วหมดเวรหมดกรรมแล้ว
กราบพระรัตนตรัยพร้อมกันค่ะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ กราบ กราบ กราบสาธุ